ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในห้องประชุม Meeting Hall ชั้น สี่ อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมีประตูทางออกจากห้องประชุมอยู่ สี่ ตำแหน่ง และประตูทางออกฉุกเฉินอยู่ สาม ตำแหน่ง กรณีฉุกเฉินให้ท่านสังเกตสัญลักษณ์ประตูทางออกฉุกเฉินที่อยู่ใกล้ตัวท่านมากที่สุด ตำแหน่งที่หนึ่ง อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับลิฟต์โดยสาร ตำแหน่งที่สอง อยู่บริเวณห้องน้ำชั้นสี่ ฝั่งบริการสื่อโสตทัศน์ และตำแหน่งที่สาม อยู่บริเวณห้องน้ำชั้นสี่ ฝั่งบริการห้องละหมาด ห้องศาสนาคริสต์ เพื่อความปลอดภัย โปรดงดใช้ลิฟต์โดยสารขณะเกิดเพลิงไหม้ เมื่อท่านออกจากตัวอาคารแล้ว โปรดรวมพลที่บริเวณจุดรวมพล หน้าอาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณครับ